ครับสวัสดีครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชม เป็นขนาดพกพาเล่มหนึ่งแล้วก็ขนาดควานช้างเล่มหนึ่ง เล่มขนาดพกพายาวเก้านิ้วใบห้านิ้ว ทั้งสองเล่มเป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะครับ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนเล่มใหญ่ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ลายนาคเกี้ยวช่างสอนเหมือนกันสวยงามทั้งคู่ สนใจบูชาก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์กันเป็นดีบุกผสมทองเหลือง เล่มใหญ่นะครับ สิบสี่ นิ้วเฉพาะใบ เก้า นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้กันและแหมรัดด้วยทองเหลืองโบราณหรือทองฝาบาท ขนาดใบมีดก็จะอยู่ที่เฉพาะใบก็จะอยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ ลายหน้าเกี้ยวเหมือนกัน เล่มนี้สวยงามสลักอักขระยันต์เยอะมากนะครับช่างคนเดียวกันนะครับ มียันตีนิสิงเหด้วย อดข้างแน่นๆนะครับ เล่มนี้ สองหมื่น บาท สนใจก็ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้มีลายหน้าเกี้ยวจะพบเจอได้น้อยกว่าพวกเสมาใบโพนะครับ ก็อยู่ที่ทุกท่านจะชื่นชอบไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีแต่ก็คือนัดรับหรือไม่ก็ถ้าไว้ใจกันก็ส่งไปรษณีย์ด่วนแบบ อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ